จากเมืองกุสินาราสู่ลุมพินีวันประเทศเนปาล เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ร่มรื่นสวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง ผ่านป่าต้นสักต้นสาละ อันอุดมสมบูรณ์ อากาศเย็นๆตอนเช้าสุภาพสตรีบอกว่า ชอบเหลือเกินขอชมป่านี่หน่อย ทุกคนก็ต่างดีอกดีใจได้ชมป่าและไปสุขาร้อยดาว อะไรจะปานนั้นชอบมากว่าฉะนั้น บริษัททัวร์เขารู้ปัญหาดีฉะนั้นเขาจะจัดเตรียมผ้าถุงไว้ครบให้สมาชิกทุกคน เพื่อนำมาใช้ในการไปเข้าสุขาร้อยดาว บรรยากาศเช่นนี้ก็เลยกลายเป็นของชอบ <laughs> แต่ทางทัวร์บอกว่าเวลากลับอย่าลืมคืนผ้าถุงนี้ด้วย ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือแสดงนะครับไม่ใช่ของจริงถ้าของจริงไม่กล้าถ่าย ผ้าถุงเข้าห้องน้ำ พลาสติกปูนั่งไหว้พระ และหนังสือสวดมนต์ เป็นสิ่งที่ทางทัวร์เขาเตรียมให้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ก็คือบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของการเดินทางมาเมืองอินเดียหรือเมืองแขก อยู่ไปอยู่ไปชักชอบว่าฉะนั้น บริเวณนี้ใกล้เขตที่จะเข้าเมืองอีกเมืองหนึ่งจึงมีรถคนพลุกพล่านพอสมควร เมืองที่เราจะถึงข้างหน้านี้คือเมืองโครักปู ส่วนที่เห็นอยู่ริมแม่น้ำแหลมๆนี้เขาบอกว่าก็คงจะเป็นที่ฝังศพนั่นเอง ที่เมืองโครักปูก็ไม่แตกต่างจากเมืองอื่นก็เต็มไปด้วยผู้คนคือเมืองคนเดิน ขายสารีสีแดงสีส้มที่นี่รู้สึกก็ชอบเหลือเกินสารีสีส้ม เหมือนกับร้านตัดผมลมโชยเกษา ที่เมืองโครักปูนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีทุ่งข้าวสาลีทุ่งมัสตาร์ด ที่สวยงามเช้าๆมาเขียวพรุ่มพรึก ขมุกขมัวและสลัวไปด้วยหมอก ใกล้จะเข้าเขตลุมพินีวันเนปาลสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า
ดอกบัวเอามา
วิทยากรดร.
ถวาย
สำเนียงก็
ดอกบัวใหญ่
แหล่พุทธประวัติ
นะครบ
ย่อๆให้ฟัง
ทั้งห้า เนื้อความในฝัน สิริมายาแม่ยืนหักขวา รับดอกนางรังสองฝ่ายเอ็นต้นทอดรางเอายอดชนกันต้นนั้นอยู่ห่าง พระก็ทรงเคลื่อนร่างออกจากคันมานดอน
และในที่สุดพวกเราก็มาถึงวัดไทยสุขาราม 960 เวลาประมาณ 5 โมงเช้า ระยะทาง 170 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมง จากวัดนี้ไปหาพรมแดนเนปาลลุมพินีวัน ประมาณ 3 กิโลเมตร วัดนี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช อยู่ในการดูแลของพระธรรมทูตสายเนปาล และวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่รัชกาลที่ 9 เนื่องในวาระ ครบ 60 พรรษา จึงเรียกว่าวัดไทยสุขาราม 960 ได้เวลาอาหารกลางวันพอดี ที่นี่ก็ต้อนรับด้วย โรตีหวานหวานอร่อยอร่อย โดยมีคนทอดก็คือสมาชิกของเราที่มาจากนครปฐมว่าฉะนั้นมาดูแลอยู่ที่วัดนี้คือสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่ง อาจจะเพราะเหนื่อยหรือหิวหรือได้บรรยากาศ
ห่างจากด่านพรมแดนประมาณ
ก็ไม่ทราบหรือทั้งหมด
3 กิโลเมตร
จึงดูแล้วอร่อยอร่อยสนุกสนานเหลือเกิน ส่วนภาชนะที่เห็นนี้น่าสนใจเป็นใบไม้
มีโรตีขนาดพอดีกับ ใบสาระโอเคนะ แล้วเอาไว้อย่างนี้อร่อยมากนะ แล้วคนทานก็คือ
นักแสวงบุญทุกกลุ่มทุกกลุ่ม ที่มาแสวงบุญที่ลุมพินีวันจะต้องมาแวะที่วัดนี้ทั้งนั้น เพราะเป็นการพักเตรียมตัวเพื่อที่เข้าสู่เนปาล เข้าห้องน้ำห้องท่าที่นี่เขาเน้นห้องน้ำที่สะอาดห้องน้ำตัวอย่าง จากคำบอกเล่าก็บอกว่าจะสร้างให้เป็นวัดตัวอย่างเพื่อคอยต้อนรับนักแสวงบุญจากเมืองไทย เพราะว่าการมาทางอินเดียสายนี้จะมีปัญหาเรื่องที่พักมาก ฉะนั้นก็จะจัด ทางวัดสร้างเป็นที่พัก คอยรองรับนักท่องเที่ยวนั่นเอง รวมทั้งผู้แสวงบุญมักจะเป็นสวมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงมีสถานพยาบาลเบื้องต้นต้อนรับเช่นเดียวกัน และช่วงนี้ทางวัดก็กำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้างไปเรื่อยๆยังไม่สำเร็จ ฉะนั้นจึงอยู่ในบรรยากาศที่ยังไม่สมบูรณ์นัก ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นที่พักอาศัยของช่างหรือแรงงานที่มาก่อสร้างวัด ทราบว่าวัดนี้มีเศรษฐีหรือเจ้าสัวจากเมืองไทยจำนวนมาก มาเป็นผู้อุปถัมภ์ในการก่อสร้าง ฉะนั้นในอนาคตวัดนี้คงจะเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่ง มาที่นี่เราเห็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลายรูปที่สวยงามและไม่เคยเห็น ฉะนั้นจึงถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกและเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ จากวัดไทยสุขาราม 960 บริเวณประตูทางเข้าหน้าวัดจะมีรูปพระพิฆเนศวรให้เราได้กราบไหว้ซะก่อน วัดนี้ดูเขาจะเน้นเรื่องสุขาหรือห้องน้ำเป็นพิเศษ สโลแกนก็คือปลดทุกข์เพื่อความสุข เช่นนี้คือบุญถาวร <laughs> รูปโลโก้ประจำห้องน้ำก็ต่างๆกันไปน่าสนใจยิ่งนัก ที่นี่ก็มีการจัดซุ้มมุมต่างๆไว้น่าสนใจและน่ารักหลายจุด ส่วนใหญ่ก็สร้างด้วยวัสดุง่ายๆชั่วคราวซะก่อน มีมุมอาหาร มุมขายของที่ระลึก มุมสงบ มุมพักผ่อน มุมอ่านหนังสือ ก็สามารถที่จะเลือกพักผ่อนหย่อนใจได้ เพราะว่านักแสวงบุญเดินทางมาเหนื่อยก็อาจจะ ชอบอ่านหนังสือธรรมะบ้าง ซื้อของที่ระลึกบ้าง ทางวัดก็ได้จัดทำสถานพยาบาลชั่วคราวหรือเบื้องต้นเอาไว้เพื่อต้อนรับนักแสวงบุญที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ระหว่างเดินทาง พระมหาสิงขรวิทยากรของเราก็บอกว่าเคยมาบุกเบิกที่นี่เช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่ไปทุกวัดเป็นหน้าที่ของผู้แสวงบุญหรือพุทธศาสนิกชน จะต้องร่วมทำผ้าป่าสามัคคี ทำบุญเพื่อส่งเสริมและสืบสานพุทธศาสนาในต่างแดนให้ยั่งยืนหรือมั่นคงต่อไป
每天。
ไปเห็นมาก็นำมาเล่าสู่กันฟัง